สาวท่านใดที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามีหน้าท้องใหญ่จังเลยเนี่ยเราก็มีอาการร่วมด้วยอย่างที่แม่น้องกล่าวมาลองให้คุณหมอตรวจดูก่อนนะคะเผื่อจะเป็นโรคเดียวกันก็คือ
สวัสดีค่ะแม่น้องนะคะวันนี้แม่น้องจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องช็อกโกแลตซีสต์หรือเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะคะหมายถึงการที่เยื่อบุมดลูกเจริญไปอยู่ตำแหน่งอื่นนอกเหนือไปจากภายในโพรงมดลูกว่าเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องไปรับการรักษาอย่างต่อเนื่องและระยะเวลายาวนานนะคะสาเหตุเนี่ยเกิดจากโรคเนี่ยไม่แน่ชัดนะคะเขาบอกว่าพบบ่อยในสตรีวัยเจริญพันธุ์เนื่องจากในช่วงที่มีประจำเดือนนะคะจะมีการสร้างเยื่อบุมดลูกให้หนาเพื่อรองรับการฝังตัวของไข่ที่ปฏิสนธิแล้วแต่เมื่อไม่มีการฝังตัวของตัวอ่อนเกิดขึ้นเยื่อบุมดลูกก็จะหลุดออกมาทางช่องคลอดกลายเป็นประจำเดือนค่ะซึ่งเลือดส่วนหนึ่งจะไหลย้อนกลับและลงไปในอุ้งเชิงกรานด้านหลังของมดลูกนะคะซึ่งต่อมาจะฝังตัวผิดปกติอยู่ตามอวัยวะต่างๆเช่นช่องท้องหรือผนังลำไส้ผนังกระเพาะปัสสาวะค่ะหรืออวัยวะอื่นๆได้และในกรณีที่ฝังตัวลึกอยู่ที่รังไข่จะทำให้เกิดถุงน้ำซึ่งภายในเป็นเลือดสีข้นเหมือนช็อกโกแลตและสะสมอยู่จึงเรียกว่าช็อกโกแลตซีสต์นั่นเองค่ะส่วนอาการนะคะจะมีอาการปวดประจำเดือนมากผิดปกติปวดท้องน้อยเรื้อรังเจ็บลึกในช่องคลอดเวลามีเพศสัมพันธ์หรือปวดปัสสาวะตลอดเวลาซึ่งอาจจะมีการปวดร้าวไปที่หลังต้นขาหรือปวดร้าวลงก้นได้โดยอาจมีอาการอย่างหนึ่งอย่างใดหรือหลายอย่างร่วมกันได้ค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งคือถ้าไปตรวจภายในเนี่ยจะพบว่าจะมีก้อนที่ปีกมดลูกนะคะหรืออาการเจ็บบริเวณด้านหลังของมดลูกและจะมีประจำเดือนมากผิดปกติหรือประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอนะคะและจะสัมพันธ์กับการมีภาวะมีบุตรยากค่ะซึ่งสัมพันธ์กับการเกิดผังผืดบริเวณท่อนำไข่ส่งผลให้ท่อนำไข่บิดผิดรูปหรือมีการอุดตันทำให้ไข่ไม่ตกออกจากรังไข่ไม่ได้และบางครั้งอาจเจ็บปวดจากการมีเพศสัมพันธ์ทำให้หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์นะคะโอกาสตั้งครรภ์จึงน้อย ทั้งหมดเนี่ยทุกข้อเนี่ย สำหรับแม่น้องเป็นหมดเลยนะคะเพราะว่าน้องการที่เรามีลูกได้เนี่ยอันนี้คือไปทำจากคุณหมอนะคะเราไม่ได้มีน้องการด้วยตัวเองนะคะส่วนการรักษานะคะเขาจะรักษากันด้วย3อย่างนะคะก็มีการรักษาด้วยยาค่ะเป็นกลุ่มยาที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบนะคะ 2. การให้ปรับฮอร์โมนค่ะ ปัจจุบันนะคะการให้ฮอร์โมนมีทั้งยากินและยาฉีดนะคะสุดท้ายคือการผ่าตัดค่ะผ่าตัดเนี่ยจะแบ่งเป็น2อย่างนะคะคือการผ่าตัดผ่านกล้องนะคะแผลผ่าตัดเนี่ยจะเล็กนะคะแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ไวนะคะ แต่การผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยต้องสำหรับตัวเนื้องอกที่ไม่ใหญ่มากนะคะและสุดท้ายคือการผ่าตัดเปิดหน้าท้องค่ะซึ่งของแม่น้องเนี่ย เป็นการผ่าตัดเปิดหน้าท้องซึ่งส่องกล้องไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าตัวเนื้องอกที่เจริญผิดที่เนี่ยตอนนี้ใหญ่เกิน10เซนแล้วค่ะ ถามว่าทำไมต้องตัดมดลูกทิ้งนะคะ เพราะผู้ป่วยบางรายเนี่ยอาจรักษาด้วยวิธีอื่นไม่ได้ผลนะคะ หรือมีอาการรุนแรงแล้วเช่นแม่น้อง จึงจำเป็นต้องตัดเพื่อปกป้องไม่ให้ลุกลาม หรือรุนแรงเกิดภาวะแทรกซ้อนต่อระบบต่างๆในร่างกาย ในกรณีของแม่น้องเนี่ยตอนนี้ตัวของเนื้องอกเนี่ยซึ่งใหญ่เกิน10เซนแล้วนะคะ แล้วก็ต้องผ่าตัดเปิดหน้าท้องเท่านั้น ผลกระทบที่แม่น้องได้รับ ที่ตัดสินใจตัดออกก็คือ 1 แม่น้องจะมีประจำเดือนมากผิดปกตินะคะ แล้วก็ทำให้เลือดจางมากค่ะ ตอนนี้ที่มีปัญหาอยู่ก็คือการผ่าตัดรอบนี้แม่น้องต้อง control ค่าเลือดต้องไม่ให้ต่ำกว่ามาตรฐานนะคะ ซึ่งตอนนี้ปิ่มๆมากเลยค่ะ สุ่มเสี่ยงมากเลย เพราะว่ารอบที่แล้วตอนคลอดน้องการเนี่ยแม่น้องมีภาวะตกเลือดด้วยที่เป็นเยอะๆก็คือแม่น้องเนี่ยจะปัสสาวะบ่อยมากนะคะ จะปวดปัสสาวะเพราะว่าตัวของเนื้องอกมันใหญ่มากแล้วไป เบียดกับท่อปัสสาวะทำให้มีความรู้สึกอยากปัสสาวะบ่อยมากกว่าปกตินะคะ อันนี้ก็เลยค่อนข้างจะใช้ชีวิตลำบากเหมือนกัน ที่หนักๆที่สุดก็คือปวดท้องประจำเดือนมาก ถามว่าถ้าแม่น้องอายุเยอะแล้วทำไมไม่คิดว่ามันจะฝ่อหายไปเองเหรอ ก็เคยคิดแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยอายุค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเมนก็ยังมาสม่ำเสมอนะคะ ค่อนข้างจะมาตลอดด้วยทำให้เราเกิดภาวะ เลือดจางแล้วก็ซีดลงเรื่อยๆนะคะ ส่วนหนึ่งที่หมอห่วงก็คือกลัวว่าตัวเนื้องอกเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เกิน10เซนแล้วกลัวว่าเขาจะแตกค่ะ เดี๋ยวจะเกิดอันตรายต่ออวัยวะส่วนอื่นได้นะคะ แล้วก็เหลืออีก2วันนะคะ ที่แม่น้องจะไปผ่าตัดเปิดหน้าท้องแล้วนะคะ และเดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตอาการให้เพื่อนๆฟังนะคะ
หลังผ่าตัดแม่น้องจะมาอัปเดตนะคะว่ามีน้ำหนักหายไปเท่าไหร่ เพราะว่าการที่มีเนื้องอกก้อนใหญ่นะคะทำให้เรามีหน้าท้องยื่นออกมา ถึงจะลดยังไงหน้าท้องก็ไม่หายไปค่ะสาวๆท่านใดที่รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเรามีหน้าท้องใหญ่จังเลยเนี่ยเราก็มีอาการร่วมด้วยอย่างที่แม่น้องกล่าวมาลองให้คุณหมอตรวจดูก่อนนะคะเผื่อจะเป็นโรคเดียวกันก็คือ
เยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่ค่ะ